สวัสดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่9มีนาคม พ.ศ. 2568 นะครับ มื้อนี้เฮามา ทดสอบมาติดตั้ง ก๊อกน้ำเพิ่มนะครับ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่ง หดน้ำหญ้านะครับเพราะเมื่อวานหว่านปุ๋ยเห็นว่าฝนตกเลย หว่านปุ๋ยบำรุงไว้ ก็เลยเปิดน้ำหดเพราะให้เม็ดปุ๋ยละลายนะครับช่วงเวลา บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับประมาณบ่าย 3แดดจัดๆนี่ครับ มันไหลออกฟองพี่ต้น มันไหลออกฟองพี่ นี่นะครับ สปริงเกอร์ที่เขามาวางไว้ ก็ได้ใส่ประโยชน์เนี่ยนะครับ แดดช่วงบ่าย 3 โมงครึ่ง อันนี้เปิด2แปลงนะครับ เปิด2แปลง9กับ6เป็น15หัวนะครับ15หัวสามารถทำงานได้พร้อมกันนะครับหมุนทุกหัว อันนี้เป็นแปลง เนเปีย หวานอิสราเอล เป็นหญ้าล่ำนะครับแปลงนี้เป็นหญ้าล่ำ หญ้าทอน ส่วนแปลงนี้ กินนี่มอมบาซ่านะครับ เอามาฝากพี่น้องนะครับเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน การบริหารจัดการ แปลงหญ้า การเลี้ยงสัตว์นะครับ เราต้อง เอาองค์ความรู้ แล้วก็เอานวัตกรรมนะครับมาใส่ในการ บริหารจัดการนะครับ ลดการใส่แรงงานนะครับ อันนี้ก็ใส่แค่คนผู้เดียวนะครับไม่มีหน้าที่มาเปิด วาล์วน้ำซะละก็มันก็จะทำงานของมันเองนะครับ มันก็สิได้มีมองเสริมอยู่นะครับจุดบางจุดก็ น้ำบ่ทันได้ฮอดทั่วถึงแปลงนะครับก็สิได้มีการ ปรับแก้ไขหรือว่าใส่ท่อแยกออกมานะครับ ก็ไว้เดี๋ยวสิมา แก้ไขปรับปรุงแล้วก็สิเอามาให้พี่น้องปองปายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขออนุญาตจบการรายงานผลแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สิได้เดินทางกลับมหาสารคามนะครับเพื่อไปทำงาน ในวันธรรมดานะครับมื้อนี้เสาร์อาทิตย์หยุด ก็เลยได้มา เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ